ถ่ายไปแล้วเหรอ
อืม
อัดเสียงด้วยปะ
อัดดิ
หรือว่าต้องเอาไมค์มาจ่อที่ปากตรงนี้ไมค์บลูทูธ
มันเข้าอยู่
โอเค ไหนลองเปิดดูดิเป็นไงบ้างเสียง พอละ
มันก็อัดไปจนถึงร้านเลยสิ ค่อยไปดูดเสียงออก อันนี้กล้องสวย กันสั่นด้วย
เหรอ
อืม
ต้องใช้อันนี้จับไหมมีไม้ไหม
มี
ฮะ
มี
โอเค แค่นี้ถ่ายไปเลย ตัดเอา คนเหลือป้ายกูมองไม่เห็น
ยัง
ยังอยู่
โอ้ในฟ้าสวยจริงมองไม่เห็นสีไม่เด่น
แต่มองไม่เห็น ตรงไปแต่ไม่รู้ไปตรงไปไหน
รีบทำใหม่ไปกูว่า
สั่งไปแล้ว ตรงไปร้านเสือจิ้มจุ่มตรงไป ชิดซ้าย เขาย้ายป้ายไปอยู่ข้างหลังกันแล้วเหรอ นี่ไง ร้านเสือจิ้มจุ่มชิดซ้าย สีช่วยกู มีคนเลี้ยวเข้า
ป้ายนั้นเรามันเล็กด้วย ถึงแล้ว
โอเคพอ